เคยสงสัยไหมว่าทำไมแบบสำรวจของคุณถึงไม่ได้คำตอบที่คุณต้องการจริงๆ ใช่ค่ะ ฉันก็เคยเป็นเหมือนกันนะ ที่จริงแล้วมันขึ้นอยู่กับการออกแบบแบบสอบถามของคุณนี่แหละค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจะพาคุณไปดูเคล็ดลับง่ายๆที่จะช่วยให้แบบสำรวจของคุณได้ข้อมูลที่จริงและน่าเชื่อถือนะคะ อย่างแรกเลยนะ ต้องชัดเจนมากๆกับเป้าหมายของคุณค่ะ ถามตัวเองว่า ฉันอยากจะวัดอะไรกันแน่ เป็นพฤติกรรมความพึงพอใจ หรือว่าความคิดเห็น คำถามทุกข้อควรจะเชื่อมโยงกับเป้าหมายหลักนั่นค่ะ ถ้าไม่เกี่ยวก็ตัดทิ้งไปเลย ต่อไปนะ ใช้ภาษาที่ง่ายและตรงไปตรงมาค่ะ หลีกเลี่ยงศัพท์เทคนิค ยกเว้นว่าคุณแน่ว่าทุกคนจะเข้าใจแค่และให้คำถามแบบสองในเด็ดขาดเลยนะ เช่น แทนที่จะถามว่าคุณพอใจกับระบบบริการทั้งหมดหรือไม่ ให้แยกย่อยออกมาค่ะ ถามเกี่ยวกับเวลาตอบกลับความเป็นมิตร และคุณภาพแยกกันไปเลย โครงสร้างก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆทั่วไปก่อน แล้วค่อยไปคำถามที่เฉพาะเจาะจง และเก็บคำถามส่วนตัวไว้ท้ายสุดเลยค่ะ วิธีนี้จะทำให้ผู้ตอบรู้สึกสบายใจขึ้น และไม่กดดันที่จะตอบตามความจริงค่ะ มาคุยเรื่องมาตรวัดกันบ้างนะ ถ้าคุณกำลังวัดทัศนคติ มาตรวัดแบบ Likert Scale 1 ถึง 5 หรือ1 ถึง 7 แบบง่ายๆจะดีที่สุดค่ะ ถ้าทำให้ยาวเกินไปคนจะสับสน หรือไม่ก็เบื่อไปซะก่อน และก่อนที่คุณจะส่งแบบสำรวจออกไปให้คนทั้งโลกตอบนะ ต้องทดลองทำก่อนเสมอค่ะ ให้กลุ่มเล็กๆลองทำดูก่อน ดูว่าพวกเขาติดขัดตรงไหน แล้วแก้ไขส่วนที่ทำให้งงค่ะ เคล็ดลับพิเศษอีกอย่าง ลองใช้เครื่องมืออย่าง Google Forms หรือ Qualtrics ดูนะคะ พวกมันช่วยให้การเก็บข้อมูลง่ายขึ้น และระบบตรวจสอบความถูกต้องในตัว ก็ช่วยลดข้อผิดพลาดได้ด้วยค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ เป้าหมายที่ชัดเจน คำถามที่เข้าใจง่าย โครงสร้างที่ดี มาตรวัดที่เหมาะสม และต้องทดสอบก่อนเผยแพร่เสมอค่ะ นั่นแหละค่ะ คือวิธีที่คุณจะได้ข้อมูลที่เชื่อถือได้จริงๆ Break time uzong has ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้เลยนะคะ สำหรับเคล็ดลับงานวิจัยดีๆ ที่จะมาอีกในอนาคตค่ะ และเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ